สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บัคเสื้อผ้ามือสองค่ะ นางค่ะ
หมุนค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดเสื้อยืดผู้ชายแขนยาวไซส์ใหญ่นะคะ เป็นงานรวม USA ล็อต IT ญี่ปุ่นล็อต IT ค่ะ 45 โล ราคา 4,000 บาทจำนวนตัวนะคะ เราประมาณการอยู่ที่ 130-150 ตัว ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการนะคะ ลูกค้าจ๋า 26 บาทค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า26 บาท เป็นเสื้อยืดผู้ชายนะคะไซส์ใหญ่นะคะลูกค้าจ๋ากระสอบนี้เท่าไหร่นะคะพี่นางคะ
ค่ะ ค่ะ 4,000 บาทค่ะ
4,000 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าจ๋า
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าสวัสดีช่วงบ่ายกันด้วยนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดติดตามเพจของบัคเราด้วย ลูกค้าจ๋าช่วงบ่ายนะคะ รายการแรกรายการเดียวเลย ลูกค้าจ๋าเป็นงานเสื้อยืดผู้ชายแขนยาวไซส์ใหญ่จ้า
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเหมาะกับช่วงนี้มากพี่นางค่ะเหมาะกับช่วงนี้เลย
ค่ะ
อากาศเย็นๆนะคะ ลูกค้าจ๋าลูกค้าท่านไหนที่ขายแนวผู้ชายอยู่แล้ว แนะนำหมวดนี้เพิ่มเติมได้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้ลูกค้าจ๋าเป็นเสื้อยืดแขนยาวนะคะ ลูกค้าจ๋าใส่ง่ายใส่สบายนะ ลูกค้าใส่ได้ตลอดฤดูเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นเสื้อยืดแขนยาว
ค่ะ
จะใส่แบบว่าลำลองธรรมดาก็ได้ ใส่ทำงานก็ได้นะคะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
กันแดดกันลมได้หมดเลยนะคะลูกค้าจ๋า
ได้ค่ะใส่ขับลงขับรถไปเที่ยวได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าต่อด้วยกิลเดนค่ะลูกค้าจ๋าเรื่องแบรนด์ของเขาก็มีค้ามาเลยนะคะลูกค้าจ๋าหมวดนี้เป็นงานรวมญี่ปุ่น
ได้หมดเลยค่ะ
US
ค่ะ
ต้นทุนสุดคุ้มมาก26 บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าจ๋าสามารถคัดแยกทำราคาได้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าแต่ว่าเน้นเป็นไซส์ใหญ่
ฟุตค่ะ
ลูกค้าจ๋าบางตัวเป็นสกรีนรูปภาพ บางตัวเป็นสกรีนหนังสือ
ค่ะ
หรือบางตัวอาจไม่มีสกรีนนะคะลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้มีคละเคล้ามาให้หมดเลย
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าจ๋าในราคา
ฮาเน็ตค่ะ
4,000 บาทค่ะ ลูกค้าจ๋า 4,000 บาท สนใจ CF ได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าชอบกระสอบนี้
ได้เลยค่ะ
F ได้ หรือจะรับเป็นกระสอบใหม่ก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าสินค้ามีพร้อมให้ลูกค้าเลยนะคะ
ได้ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าประชาสัมพันธ์แจ้งลูกค้าอีกเรื่องด้วยนะคะลูกค้าจ๋าวันนี้เราจะส่งรอบสุดท้ายแล้วนะคะลูกค้าจ๋าของช่วงบ่ายนี้นะคะหลังจากลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะหลักโอนจากหลังจากนี้นะรอ
ค่ะ ค่ะ
อีกทีปีใหม่เลยนะคะลูกค้าจ๋าแต่ถ้าลูกค้าอยู่ในกรุงเทพหรือปริมณฑลนะคะลูกค้าจ๋าสามารถเข้ามารับสินค้าได้ถึงวันที่30นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะ ลูกค้าจ๋าพ่อค้าแม่ค้านะคะ ที่สนใจสินค้าของบัคเรา สามารถเข้ามาซื้อที่หน้างานได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าเพราะว่าบัคของเราเปิดถึงวันที่
ได้ค่ะ
30 ค่ะ ลูกค้าจ๋าวันที่ 30 9โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าท่านไหนที่แบบว่าอยู่ใกล้เคียงนะคะไม่รู้จะไปไหนนะคะลูกค้าจ๋าเข้ามาดูสินค้าเพิ่มเติมได้นะคะที่บัคของเรานะคะบัคยินดีให้บริการเลยนะคะลูกค้าจ๋า สำหรับหมวดนี้นะคะลูกค้าจ๋ากลับมาที่หมวดนี้นะเป็นหมวดเสื้อยืดแขนยาวนะคะลูกค้าจ๋าเป็นงานผู้ชายนะคะบางตัวผู้หญิงใส่ได้นะคะลูกค้าจ๋ากระสอบนี้
ค่ะ
4,000 บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋า 4,000 บาทค่ะ 4,000 บาทน้ำหนัก 45 โล
ค่ะ
4,000 บาทนะคะ คุณภาพเกรด A นะคะ ลูกค้าจ๋าคุณภาพเกรด A อาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายประมาณการ 5-15% นะคะ ลูกค้าจ๋าคุณภาพเกรด A นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะเป็นเสื้อแขนยาวนะคะลูกค้าจ๋าต้นทุนสุดคุ้มมาก 26 บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าจ๋าอยากได้แบรนด์ทางฝั่งญี่ปุ่นก็มีอยากได้แบรนด์ทางฝั่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
USA ก็มีนะคะลูกค้าจ๋าเพราะหมวดนี้ของเรารวมมาทางญี่ปุ่นและ
ก็มีค่ะ
US เลย
ค่ะ
เรื่องไซส์ก็มีคะมานะคะลูกค้าจ๋ามีทั้งไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L ไซส์ XL นะคะมีคะมาอยู่ในนี้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋านับเวลาถอยหลังแล้ว 27 แล้วลูกค้าจ๋าอีกไม่กี่วันสิ้นเดือนเด้อลูกค้าจ๋าอีกไม่กี่วันสิ้นปีนะคะเราเดินทางมาสู่โค้งสุดท้ายของปี
ค่ะ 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 ค่ะ
66 แล้วนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ลูกค้าจ๋าที่ให้ความไว้วางใจให้การสนับสนุนสินค้าของบริษัทบัคเรานะคะ ลูกค้าจ๋าขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าแล้วเราก็จะเดินทางด้วยกันสู่ปีหน้าอีกเช่นเคยนะคะ
ใช่ค่ะตอนนี้ก็จะข้ามไปปี67แล้วลูกค้าจ๋าลูกค้าท่านไหนที่แบบว่าซื้อสินค้ากับบัคเราทั้งเป็นสมาชิกทั้งเป็น
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าใหม่นะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ
ก็ ยังไงนะก็ขอให้เราข้ามปีไปด้วยกันอีกเนาะปีหน้าอ่ยากก็ให้กลับมาอุดหนุนเหมือนเดิมนะคะ
ใช ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าแต่ตอนนี้ลูกค้าจ๋าเอาหมวดนี้ไปขายค่ะลูกค้าจ๋า
เอฟไปก่อนค่ะ
ใช่แล้วลูกค้าจ๋าเป็นงานเสื้อยืดผู้ชายแขนยาวไซส์ใหญ่ ช่วงนี้เหมาะมาก
ค่ะ
อากาศเย็นๆแบบนี้ ลูกค้าจ๋าใส่คลุมได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นงานเสื้อยืดผู้ชายไซส์ใหญ่ก็จริง แต่คุณผู้หญิงสามารถใส่ได้นะ
ได้ค่ะ
บางตัวนะคะ คุณผู้หญิงสามารถใส่ได้นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าถ้าอยากลูกค้าไม่แน่ใจว่าดูในกล้องนะคะว่าไซส์ประมาณไหนลูกค้าจ๋าสังเกตได้เลยไซส์มิ้นขึ้นไปเลยนะ
ค่ะ
ไซส์ L ไซส์ XL ขึ้นไปเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าเริ่มตั้งแต่ไซส์ L ขึ้นไปนะคะ บางตัวเป็นสีพื้น บางตัวเป็นลวดลายนะคะ
ค่ะ
มีคละเคล้ามาให้อยู่ในนี้
ค่ะ
ลูกค้าจ๋ากระสอบนี้ 4,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าสนใจสามารถ CF ได้เลยนะคะ ได้ตามที่รีวิวนี้เลยนะคะ
ได้เลยค่ะ
ลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
สายลุ้นเรามีเป็นกระสอบใหม่นะ ลูกค้าจ๋าสำหรับสายลุ้นนะคะ มีเป็นกระสอบใหม่นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแต่ถ้าลูกค้าชอบที่เรารีวิวชอบแบรนด์ที่เราหยิบให้ดูนะคะลูกค้าจ๋าก็สามารถ CF ได้เลยนะหลากหลายช่องทางในการ CF ค่ะลูกค้าจ๋าจะ F ผ่านหน้า
ค่ะ
Facebook ตอนนี้ก็ได้
ได้ค่ะ
หรือจะ inbox หาพนักงานโดยตรงก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าหรือจะทักหาแอดมินของเราก็ได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋า 4,000 บาท 4,000 บาทค่ะ คุณภาพเกรด A ต้นทุน 26 บาทโดยประมาณการนะคะ เรื่องแบรนด์ของเขาก็มีคละมาค่ะ มีหลากหลายแบรนด์ยี่ห้ออยู่ในนี้
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าต้นทุน 26 บาท ลูกค้าสามารถนำไปทำราคาขายได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าเอาไปซักรีดดีๆค่ะ ใส่หุ่นใส่ไม้แขวนได้เลย
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าบางตัวอาจจะเป็นผ้าเนื้อทรายผ้า 50 ผ้าเก่านะคะ ลูกค้าจ๋าตะเข็บข้างตะเข็บเดียวตะเข็บคู่นะคะ อาจจะมีคละมานะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ลูกค้าจ๋าต้องขอแบบว่าคนที่ดูเป็นด้วยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเราไม่ได้การันตีนะคะว่าเป็นงานวินเทจหรือเปล่าเป็นงานผ้าเก่าหรือเปล่านะคะแต่หมวดนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นงานเสื้อยืดแขนยาวผู้ชายนะคะ45กิโล 4,000 บาทเท่านั้นต้นทุนต่อตัวประมาณการ26 บาทค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
โอนาวีค่ะ
ป๊า
ป๊าด
ดหลากหลายนะคะ แบรนด์ยี่ห้อ
ค่ะ
สวยๆยั่วๆแบบนี้นะคะ สนใจ CF ได้เลย
อุ๊ยอุ๊ยน่ารักอะ
อันนี้เป็นอะไรคะ
เป็นลายน่ารัก
ลายน้องหมา
ลายน้องหมา
สีชมพู
ป๊าด
ป๊าดลูกค้าจ๋าเรื่องโทนสีมีคละมานะ มีหลากหลายโทนสีอยู่ในนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าคละโทนสีมาให้นะคะ
ค่ะ อุ๊ย
ไซส์ก็เน้นเป็นแบบว่าไซส์ L ขึ้นไปนะคะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มลูกค้าในราคา
ค่ะ
4,000 บาทนะคะ ลูกค้าสนใจสามารถ CF ได้นะคะ
ใช่ค่ะอุ๊ยอันนี้ลายน่ารักจังเลยอันนี้คริสต์มาสเพิ่งผ่านมาเองอุ๊ยคริสต์มาสเหมือนกัน
ค่ะ เหมือนกัน
อ่ะ
คริสต์มาสเพิ่งผ่านมานะคะ เราก็จะก้าวสู่
ค่ะ
ปีใหม
ปีใหม่่
นะคะลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆนะคะ
นะคะ
ใส่ช่วงนี้นะคะ
ค่ะ
อากาศเย็นๆนะคะ ลูกค้าจ๋าแนะนำได้เลย
ค่ะ
ลูกค้าจ๋ากระสอบนี้ 4,000 บาท 4,000 บาทนะคะ สนใจ CF ได้นะคะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่สั่งซื้อสินค้าเข้ามาตอนนี้ขออนุญาตนะคะ ลูกค้าจ๋าทางบริษัทบัคของเราไม่สามารถจัดส่งสินค้าให้ได้เนื่องจากว่าขนส่งหยุดแล้ว เราจะทำการจัดส่งสินค้าอีกทีเป็นวันเปิดงานวันที่
ใช่ค่ะ
3 นะคะ ลูกค้าจ๋าต้องขออภัยลูกค้าทุกท่านนะคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ขนส่งหยุดแล้วนะคะ ลูกค้าจ๋าแต่ลูกค้ามาหน้างานได้นะ
ค่ะ
ลูกค้ามาที่หน้างานได้เลย
ค่ะ
มาที่บริษัทได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
เปิดถึงวันที่ 30 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะ
ใช่ค่ะขออนุญาตพักเที่ยง1 ชั่วโมงนะคะ
ใช่แล้วค่ะอ่ะ อันนี้เรารีวิวประมาณการคร่าวๆ เดี๋ยวส่วนที่เหลือยังไงนะคะ ให้ลูกค้าไปลุ้นกันต่อนะคะ สำหรับสินค้าหมวดนี้นะคะ เป็นเสื้อยืดผู้ชายแขนยาวไซส์ใหญ่นะคะ เป็นงานรวมญี่ปุ่นล็อต IT USA ล็อต IT นะคะ 45 โล ราคา 4,000 บาทจำนวนตัวเราประมาณการคร่าวๆอยู่ที่ 150-180 ตัว ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการนะคะ 26 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อบัคได้หลากหลายช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Line Facebook เว็บไซต์ IG เบอร์โทรนะคะ หรือจะเข้ามาดูสินค้าที่หน้างานได้ค่ะ บัคของเราเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะคะ ฝากไว้อีก 2 ช่องทางค่ะ คือช่องทาง YouTube และ TikTok ค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ